สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สบายๆกับบ่าวเต้ยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา มาเฮ็ดกับข้าวนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สไตล์บ่าวเต้ยนะครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษนะครับที่พาพี่พาน้องมาเฮ็ดนี่เลยครับ นี่ เห็นไหมครับในหม้อนี่เอาะกระปูครับ นะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิมีอย่างแน่ครับเอาะกระปูมื้อนี้ครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีปูนะครับ ที่ สิเป็นพระเอกของมื้อนี้นี่ฮะ เอามาแต่หน้าครับ เป็นปูครับ ปูโตน้อยๆพอดีพอดีครับนี่ เริ่มต้นกันเลยครับ อย่างแรกปูมาล้างน้ำ นะครับเอาก็ เอาปูนี่ เอาปูนี่นะครับ มาแกะ แกะเอากระดองมันออกครับ นี่ หลังจากแกะปูเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้สิมีแยกออกนะครับ แยกขา แล้วก็แยกกระดองปู แยกออกเป็นส่วนแบ่งกันไว้นะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ขั้นตอนต่อไปครับ เอาปูลงมาตำเลยฮะ
เอาส่วนขานะครับตำ เอาลงไปเลย ขาลงไปตำครับ
แต่ส่วนนี้ ส่วนนี้เก็บไว้ครับ เก็บไว้นะครับ เอามาไว้นี่ อ่ะเริ่มตำเลย ในช่วงนี้ก็ตำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้มันแหลกและให้น้ำมันออกนะครับ ของน้ำของปูนะครับ นะครับ หลังจากตำไปเรื่อยๆจน แหลกได้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยฮะ เป็นแบบน้ำๆเนี่ย มันก็จะแหลกๆนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยนึง นะครับ เพื่อให้มันปูนี่ ออกจาก กากปูนะครับ ที่เราตำไว้นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับ อ่าโอเคไปนี่ก็เทเลย เทตัวกรอง
บีบเลยครับ บีบเลย เอามือบีบให้น้ำมันออก
เสร็จแล้วก็เอามาตำใหม่อีกรอบครับ เฮ็ดแบบนี้สองเทือนะครับ เทือแรกกับเทือที่สองนะครับเราก็จะได้นำมันปูมานะฮะ นี่ฮะกรองออกกันสิครับ สีเหลือแต่กาบ กาบตัวนี้บ่ใส่ครับเอาทิมได้เลยครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเสียวก็คือ มีน้ำมันปูครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอา ใส่กระทะครับ ข้างเลย ปกติเขาใส่หม้อครับมันนี่บ่าวเต้ย มาเอาะปูใส่กระทะ เนี่ยฮะแบบกว้างๆให้ พี่น้องจะได้เห็นกันชัดๆเลยครับเนี่ยอ่าตอน เทน้ำปูลงไปเสร็จแล้ว รอให้ น้ำเดือด ในช่วงนี้เขากลับมานี่ครับ ข้าวเบื่อ ครับเป็นเอาข้าวเหนียวไปมาใส่น้ำนะครับเป็นข้าวม่านแล้วครับตำ ตำใส่กับ พริก ฮะตอนนี้มี เอฟ ซี แฟนคลับมาถ่ายซิมอยู่เต็มเลยตอนนี้ อยู่ทางขางลายๆเนี่ย นะ ที่มาถ่ายซิมอ๋อปูบ่าวเต้ยครับนี่โอเคในช่วงนี้เขาก็ใส่พริกลงไปครับ เผ็ดบ่เผ็ดแล้วแต่มักนะครับใส่ลงไป อ่า เอาได้อะไรเขาตำครับเนี่ย เขากับบักพริกนี่ต้องตำให้แหลกได้แล้วครับให้เป็นแบบเป็นน้ำเลยนะ ตอนนี้ได้แล้วครับ ได้แล้วครับกระเบือก็ได้แล้วฮะนี่ประมาณนี้เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเดือดแล้วครับนะฮะเดือดแล้วครับมันปูเริ่มสิแตกขึ้นมาละ นี่เขาเอานี่เขาลงไปเลยครับ เอานี่ลงไปเลย นะฮะตักเอา ขึ้นมาใส่เลยครับ กระถ่ายให้น้ำเดือดจะเข้าครับ ใส่เกลือเข้าไปยังนิดนึงครับ อืม น้ำปลาร้า หอมๆครับน้ำปลาร้าครับยังน้อยนึง ไปเลย ผงปรุงรสนิดหน่อย ฮะ ครับผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยครับอย่าหลายนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเกลือทั้ง น้ำปลาแดกแล้วน้ำปลาร้า นะฮะไม่ต้องหลาย นี่ฮะเริ่มขึ้นไอห่อนขึ้นมาแล้ว อ่ะทีนี้กะอันนี้เลย ใส่ กระดองปูครับนี่แหละ ที่ลงไปเลยครับช่วงนี้ปึ๊บ กระดองปูลงไป สังเกตนะครับเพราะเริ่มสีสุกเนี่ยกระดองปูจะเปลี่ยนสี นะครับ พอเริ่มกระดองปูเปลี่ยนสีออกสี เหลืองๆจักหน่อยละเข้ากับใส่ผักลงไปได้เลย ตอนนี้กระปู เริ่มสีเหลืองแล้วนะฮะเห็นไหมฮะนี่กระดองปูออกออกสีเหลืองๆแล้วเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะฮะนะครับนี่โอ้ มา ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเลยล่ะครับวันนี้อ่ะ ใส่ ต้นหอม ลงไปครับ อันนี้ก็ ผักชีลาวนะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ คนจักน้อย เดี๋ยวมื้อนี้พิเศษสูตรบ่าวเต้ยนะครับกะสิใส่ ใบแมงลัก อย่าใส่หลายนะครับปกติส่วนมากบางคนกับบ่ใส่นะครับ แต่ว่าปกติใส่ไปจักหน่อยมันให้มันหอมนะครับคันใส่หลายบ่ดีมันสิคือแกงอ่อมใส่พอหอมนิดเดียวครับนิดเดียวใส่นิดเดียว นี่อ่ะโอเค ต้องเฮ็ดสูตรแปลกๆนี้ครับเริ่มข้นแล้ว เริ่มข้นเริ่มเหนียวแล้วนะฮะหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว มามาเนี่ยเรียบร้อยครับพอได้เอาผักลงนี่คือว่าถือว่าเสร็จแล้วนะครับว่า อย่าต้มไม่โดนครับคันต้มไม่โดนเนี่ยผักมันสีดำนะฮะนี่ฮะผักเขียวๆสิครับนี่ฮะ อ่ามาเบิ่งกันใกล้ๆครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับหน้าตา เอาะปูครับนี่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วมาชิมกันครับ ชิบโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ก็คือ เอาะปูสูตรบ่าวเต้ยครับเฮ็ดกินกันง่ายๆวันนี้ก็มี สองหนุ่ม มาเป็นนักชิมให้เราชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่อยังครับเนี่ย
เข้มครับ
ชื่อเอ็ม
เข้มครับ
เข้ม
ครับ
เข้มขึ้นยังเข้มขึ้นยัง
กดเข้มข้น
เข้มข้นอ่านี่เข้มข้นสูตรเข้มข้นอันนี้ผู้นี้ชื่อยังนี่
พี่คิวครับ
อีคิวอ่า วันนี้น้องเข้มข้นกับน้องอีคิวสิมาซิมให้นะครับมื้อนี้เฮ็ด อีคิวสั่งมาจากน้ำคุณนะผู้ใดสั่งมีคนสั่งบ่ บ่มีเนาะ <laughs> มาสิให้มาซิมฮู้จักบ่นี่อีหยังนี่ ฮู้จักบ่ เอ้าคือเห็นมันไต่ๆนี่ไหมขาลายๆนี่ฮู้จักบ่หยัง
ปู
ปูอ่านี่ วันนี้ เฮ็ดปูเอาะปูให้ลูกหลานกินครับมื้อนี้มาเตยมา ชิมกันเลยบ่ได้ชิมก่อนอ่าอ่าเข้มชิมก่อน ตักหลายๆเบิ่งนะครับ ซึบเข้าไป
อืมอร่อย
ฮะ เอาดีๆ
มือเค็ม อืมอร่อย
เนี่ยแซ่บป่ะแซ่บป่ะ มันเป็นไงมันเป็นไง
แซ่บ
มันเป็นไง
เผ็ด
มัน
แต่ก็อร่อย
เผ็ดแต่อร่อยเผ็ดใส่พริกหน่อยหน่อยนึงหืมบันนั้นบะเค็มมันจะมากินเผ็ดสองพริกสองเม็ดนึงเผ็ดว่าสันมาอ่ะต่อไปอีคิว
อืม
อีคิวซิมเนี่ยมีอุปกรณ์ของไปของมันเนี่ย ปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือสัตว์กระดองปูเลยมันเนี่ย โอ้ ยำกระดองปูพ่อมีน้อง แต่ว่าปูตัวน้อยครับยำไง
อืม มือสั่นเลย หอนแฮง
นะ
หอน
ฮ้อน ฮ้อนตัวเป่า เออ
ลืม
เออเพิ่นตักมันก็ใส่ปากเพิ่นก็ฮ้อนมันเนี่ยลืมมันเอาอีกคำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่งเอาเอาน้ำน้ำมันเอาข้นๆเออทางนี้ เห็นว่าข้นๆเนี่ยโดนโดนตักน้ำโอ้มันตักแต่กระดองปูนะ
เสียบขนาดเนาะ
นะฮะ เป็นเหนียวเหนียว
อืมอร่อย
อร่อยปูน
อืม
อร่อยเรียกหอดซ่อนพี่น้องมั้งล่ะ เออเรียกซ่อนพร้อมมาแซ่บปะ
แซ่บ
เออนี่ มันเป็นอ๋อหอมผักซี่หอมต้นหอมนะฮะเสร็จเรียบร้อยนี่แหละครับ เห็ดกินง่ายๆสบายๆบ่าวเต้ยครับผมเห็ดกินได้รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับสดยกโป้หน่อย เยี่ยมนี่ เอาลุยลุยเลย